เก็บตก สามสิบเอ็ด สิงหาวันเกิดออกัส แอบนำ Live สดออกัส
อืมฟ้าไม่มา
วชิมาฝากไว้แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแปะไว้นะคะ เพราะคิดว่าหลายคนอาจจะดูทันเหมือนกันนะ
อืม โอเคจบแล้ว สวัสดีครับ อุ้ย ขวดน้ำเริ่มจะรับไม่ไหวแล้วครับขวดน้ำตั้ง คือคุณทักมาแกล้งผมกันใช่ไหมเนี่ยแต่ละคน
ทรงผมทรงน้ำพุคงถูกใจหลายคนนะคะ
อืม ชื่อเพลงอะไรวะเมื่อกี้ ก็ถนัดเพลงไหนสุดก็ถนัดเพลง เอ่อ When You Say Best Part ก็พอได้ เล่นไปแล้วเราเล่นไปแล้วอะ เล่นได้ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แพ้ใจอะเมื่อกี้พูดถึงแพ้ใจ น่าจะไม่ยากนะ หวังว่า อืม เล่นทาง <laughs> ง่วงหมดละ แพ้ทาง อ่าใช่ ถ้าจะแพ้ใจก็ไม่ยากนะเนี่ย เก็บจึงไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอ โฆษณาบังอ่ะมองไม่เห็นคอร์ด เก็บที่ไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เปรียบกับความปวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอ เดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ อืม มาจากไหน ก็แพ้ใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ใน ฝัน ยังมีอีกหรือ รักเธอที่เคยสอหามันนาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ อืมก็นะ เมื่อ <coughs> เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันแค่ละเมอและไม่จริง เก่งมาจากไหน ก็แพ้ใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักเธอที่เคยสอหา มันนาน นาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ ออกัสอวยพรตัวเองหน่อย มันเกิดปีนี้นะครับ ก็ยี่สิบห้าแล้ว ขอให้ตัวเองมีความสุข หลังหายสักที เก่งมาจากไหน ก็แพ้ใจอย่างเธอ อะไรได้เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักเธอที่เคยสอหา มันนาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรัก เธอ จบแบบนี้เลย หมอ อืมหมอทำได้หลายอย่างแต่ไม่เก่งทั้งอย่างบอกแล้ว ไหนยาดมใช่ไหนยาดมนี่ยาดมเจอแล้ว ขายเสื้อด้วยเลย เสื้อนะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อหรือใครอยากได้เพิ่มก็สั่งกันได้นะครับเสื้อตัวนี้ใส่สบายนะครับ เป็น oversize ที่ใส่ง่าย ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่กัสอยากที่จะทำนะครับ คอนเซ็ปต์ร้านเลย ก็คือ simple and sustainable แบบเรียบง่ายแต่ยั่งยืนอย่างนี้ ก็คือเสื้อนี้ก็คือใส่แบบออกไปข้างนอกก็ได้ ใส่อยู่บ้านใส่นอนใส่อะไรก็ได้ ครับ ฟ้าไม่เข้ามา น่าจะไม่เห็น กระทันหันหรอ อ๋อกระทันหัน ยากไหมอะ ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันเธอไป แล้ว มันจะมีเวทมนต์ที่มีใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอ หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอก อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป โอเคจบแค่นี้ดีกว่า ขอบคุณครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่เล่นละ เอ่อ ก็ ก็อย่างที่บอกครับว่าก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนมาก สำหรับของขวัญหรือว่าทุกคอมเมนต์เลย ก็รู้สึก เซอร์ไพรส์มากๆรู้สึกปลื้มใจนะครับที่ ได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นของขวัญการ์ดหรืออะไรก็ตามที่ก็ได้ได้อ่านนะครับ ก็ก็พยายามอ่านให้ครบของทุกคนอะไรเงี้ยซึ่งก็พออ่านแล้วก็แบบ เออรู้สึก ดีจัง มันพิเศษจังอะไรเงี้ยก็เคยบอกว่า คือ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าวันเกิดกันเออมันพิเศษอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ทุกคน ที่ทำให้กันเนี่ยมันทำให้วันเกิดของกันมัน รู้สึกว่ามันพิเศษ อืม ก็ขอบคุณมากๆดีใจมากครับ น้ำฟ้าไม่มาน่าจะติดธุระนะครับ เล็บเขินเลยเขินแค่เล็บด้วยเหรอทำไม่ได้ ครับสุดท้ายแล้วนะครับก็นั่นแหละครับขอบคุณทุกคนมาก ก็ไว้มีโอกาสเจอกันก็อยากให้ทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะครับอะไรที่ สิ่งที่อวยพรมาขอให้กลับไปหาทุกคนนะครับให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะ หนักหน่อยก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพ ขอบคุณทุกคนมากครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย